เปิดโล่ตรงนี้เปิดโล่ตรงนี้
Marked a location.
กำลังจะขับ buggy ขับมาหน้าพี่สองตัว ตาย สำหรับใครที่อยากจะเติม UC เกม PUBG Mobile นะครับผมแล้วไม่มีแหล่งที่จะไปเติมแนะนำเลยนะครับเพจบริการเติม UC ราคาถูก by Wizzard Gaming นะครับเพจนี้นะครับเป็นเพจที่รับเติม UC ของเกม PUBG Mobile ครับไม่ว่าจะมากจะน้อย ถ้าเกิดสนใจฝากกดติดตามเพจนี้แล้วก็ฝากเติมที่เพจนี้ด้วยแล้วกันนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลย
ครับสำหรับท่านใดที่เลื่อนเฟซไปมาวันนี้เพจ LFF กลับมาให้บอยยิ้มและเสียงหัวเลว หรือพ่อแม่พี่น้องท่านใดอยากจะสนับก็สามารถสนแนบได้เพียง 99 บาทต่อเดือนมีสิทธิพิเศษมากมาย หรือจะส่งดาวสนับสนุนก็ได้เช่น
ありがとうございます。
แน่เห็นแล้ว นายต้องไม่รอดเงื้อมือของ <gasps> ชิบหายแล้ว
ผมโดนยิงพี่ มีคนมาหาเรา
What the hell? What the พี่ว่ามีนะระวังด้วยแต่นอนพี่สแกนดีกว่าชัวร์ๆ เว้ย โอ้ยเชี่ย
พี่นอน
ด้านหลังมีคันหนึ่งตรงโกดัง
โอ้
โอเคเจอละ
นี่ไงขึ้นแล้วพี่
อุ้ย มารถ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 มา มันเห็นเรา
จอดเหรอ
เห็นรถพี่จังหวะพี่ขึ้นมาพอดี
มันวิ่งเหรอ เห็นปะ
เห็นแล้ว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 
สองตัว
เห็นแล้วพี่วิ่งมาพี่กล่องนี้แล้ว
Marked a location.
มันทำอะไรอ่ะ
มันเช็คงานมันเช็คงาน
วิ่งมา วิ่งมาวิ่ง
มันเช็คงาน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  มันน่าจะเดินมาแล้วมันบักรถพอดีเลยเฮ้ยไอ้เชี่ยมีรถดีกว่า อ้อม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 
มีก็มี
อ้อมอ้อม <laughs> วิ่งมาเช็คความชัวร์เอ๊ะแล้วใช่หรือเปล่านะ
โอ้มันเอาเรือแล้วเปล่า
ใช่ใช่พี่กำลังจะพาไปดู
มันมีทางข้ามอย่างเดียวเพราะเรือเนี่ยน่ามันไปขอบน้ำแล้วพี่
พี่กำลังพาไปดูเรือ
เจอกันละ
ขี่เรือก็หวานเลยเนี่ยเอาเรือลำนี้แน่นอนพี่ว่าใกล้ๆเนี่ย
ไม่มันพี่มันขับไปนู่นแล้วน่ะ
ลำนู้นเหรอลำไกลเหรอ
เรือน่ะนั่นน่ะแต่มันจะ
Watch out!
เอาลำนู้นมันจะเอาลำนู้นมันจะเอาลำนู้น
Watch out! Watch out!
เออรู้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 
ใช่จอดแล้วจอดแล้ว
เจอกันเลย รอมันขับก่อนไหม
Marked a location.
ลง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  ไม่กล้าไม่กล้า จองล้างจองผ่านปะล่ะจองล้างจองผ่านเลยปะล่ะถ้าจองล้างจองผ่านก็
เอาไปตัด
ขี่เรือข้ามแม่งเลยปะล่ะเอาล่ะ เออขี่รถขี่รถขี่รถ
ขี่รถกลับ ที่นี้มันอะไรวะโอ้ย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 
เอารถคันใหม่ ไอ้เหี้ย เอารถคันใหม่เฉยเลย รอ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 เอา อะไรวะน่ะ
เฮ้ยมันมีสองตัวไหมอะตัวเดียวเนี่ย
สองตัวมีสองตัว อีกตัวหนึ่งก็น่าจะว่ายน้ำข้ามไปแล้วแค่นี้มันก็ไม่ทันแล้วว่ายน้ำไม่ทันแล้วแค่นั้น
ตัวเดียว
สแกนให้
I got supplies.
เจอ โลกโลกโลก โลกแล้ว
เจ็บมาก
เจ็บจริงเจ็บจริง
เจ็บ
สวย
อืมรถ
buggy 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 เดินหน้าพี่เนี่ย
นี่
กี่ตัว
เห็นตัวเดียวมั้งไม่รู้เราสแกนก่อนเช็ค
เอ้าไม่ได้อยู่ตรงนี้เหรอ
ตัวเดียว
ลาก
มาตัวเดียววะ
นอนเติมน้ำมันยังอ่ะ
อย่างพี่
เปิดโล่ตรงนี้เปิดโล่ตรงนี้
Marked a location.
กำลังจะขับ buggy ขับมาหน้าพี่สองตัว ตาย
ไป
แหลกจอดแหลกจอดแหลกจอด แหลกจัดเลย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  อุ้ย
ไม่มี
อืม สแกน reloading
อุ้ยขวาเข้ามา
น็อกหนึ่งพี่
ありがとうございます。
ปั๊มยาไว้นึงนะ
ปั๊มเลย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 
โอ้รถช็อต เอ้า
Watch out!
นึกว่าตายหมด
โอ้โห
สะดุ้งเลย
ตัวดีวิธีปั๊มยาอย่างดี
เครื่องบินนี้เลยหล่อเท่หล่อเท่ เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเขาโดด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  เฮ้ยเขาโดดเขาโดดไปยิงเขาทำไม เอาหรือเปิดไปโทษเขาโดดเขาโดด
เออ
โอ้
โดนหลังยิงพี่โดนหลังยิง
โอ้ โอ้คุมตัวนั้นไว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 ้พี่หาตัวหลังก่อน
โอเคโอเคโอเคฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหลครับ
bro ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลอ้าว no ก็มันโดนตัวนึงยิงพี่
โอ้ย มัน โอ้ย
ก็
โอ้ย
พี่ลงมาพี่ลงมา
ไม่ต้องลงต้องเลิกมาแล้ว โอ้ยค่ะไม่เอ้ย ฆ่าเพื่อนกู ฆ่าเพื่อนกู ตายไปซะ แม่งเอ้ย โอ้ อุตส่าห์เจอมิดแม่งเอ้ยตายเฉยเลยสำหรับใครนะครับที่ดูคลิปแล้วยังรู้สึกไม่อิ่มหนำสำราญใจเหมือนมันสั้นเกินไปนะครับสามารถไปติดตามผมได้นะครับที่ live stream สดนะครับในนั้นเรา stream กันยาวถึง 5-6 ชั่วโมงต่อวันเลยนะครับอยู่ที่ Facebook Fanpage LFF Life for Fun นะครับผมถ้าเกิดอยากจะดูฝากไปกดติดตามให้กับผมด้วยแล้วกันนะครับผมขอบคุณมากครับ